ราศีมีน 1-15 มิถุนายน 64 นี้นะคะ คุณมีดวงจะได้สิ่งนี้ค่ะ แต่ว่าสิ่งนี้นั้นมันคืออะไรกันแน่ จะเป็นโชคลาภการเงิน หรือว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงาน หรือจะเป็นข่าวดีที่คุณรอคอยนั่นเองนะคะ ก่อนจะไปติดตามรับฟังคลิปเต็มๆก็สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวง ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนั่นเองนะคะ แน่นอนค่ะหากใครที่ติดตามรับฟังเป็นประจำ คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงจะคอยเตือนก่อนเสมอนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวง ขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายนะคะ และนี่เป็นดวงรวมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปด้วยค่ะ ดูดวงเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อนำสิ่งดีๆไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของคุณเองนะคะเหนือสิ่งอื่นใดค่ะ ดวงของเราจะดีหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณเป็นหลักด้วยนะคะ ค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีมีนนะคะ คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมถึงวันที่ 12 เมษายนค่ะ นี่คือเกณฑ์ของท่านที่เกิดในราศีมีน และคลิปนี้นะคะสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะ ท่านสะดวกและชอบดูแบบไหนเชิญรับชมและรับฟังได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ เอาละค่ะชาวราศีมีน เรามาฟังกันนะคะว่า 1-15 มิถุนายน 64 นี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง คุณจะมีข่าวดีหรือคุณจะมีเรื่องดีๆเฮงๆเข้ามาจริงหรือไม่นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ขอเริ่มที่การงานของคุณกันก่อน การงานของชาวราศีมีนในช่วงนี้ มีดวงจะได้เริ่มต้นทำงานอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ มีดวงที่จะได้เริ่มทำโปรเจกต์หรือว่าเริ่มทำงานที่โดนหยุดโดนชะลอเอาไว้ก่อนในช่วงที่ผ่านมานะคะ ในช่วงนี้ล่ะค่ะ คุณมีดวงที่จะได้ทำแล้วล่ะ มีดวงที่จะได้เริ่มลงมือทำอีกครั้งแล้วนะคะ จะไม่ต้องมานั่งรอว่าเมื่อไหร่จะได้ทำสักทีนะคะ จากนี้ไปคำนี้เก็บพับไว้ใน ลิ้นชักเอาไว้ได้เลยค่ะ แต่ว่าในช่วงนี้นะคะ การงานของคุณเริ่มที่จะทำเริ่มที่จะได้ลงมือทำแล้วก็จริง แต่คุณจะมีเรื่องบางเรื่องนะคะ ที่เกี่ยวกับงานโดยตรงเลยนะคะ อาจจะทำให้คุณนั้นรู้สึกว่า เอ๊ะ มันหงุดหงิดใจ เช่น นัดแล้วไม่มาตามนัด นัดเวลานี้มาอีกเวลาหนึ่ง ตัวคุณเองก็ไม่ค่อยจะมีเวลา หรือคุณไปแล้ว เอ๊ะ ทำไมไม่มา ไม่มาก็ไม่บอกจะเอายังไง บางครั้งนะคะ ทำให้งานของคุณนั้นเกิดปัญหาติดขัดไปเลยก็มีนะคะ บางท่านมีการนัดนู่นนี่นั่น แต่ว่ามันมีการเลื่อนนัดผิดนัด ฉะนั้นหากคุณเข้ามาฟังแล้วก็เตรียมตัวเอาไว้อยากให้ดีๆเลยนะคะ เรารู้ล่วงหน้า วางแผนล่วงหน้าเลยค่ะ หากมีการนัดหมายต่างๆนะคะ ให้คุณกำชับหรือว่าเตือนอีกฝ่ายก่อนวันนัดไปเลยค่ะ กำชับดักคอไปเลยว่าอย่าพลาดนะ ห้ามเลื่อนนัดนะ มาให้ได้นะประมาณนี้นะคะ อย่าชะล่าใจกับการนัดหมายแต่ละนัดโดยเด็ดขาดนะคะ โดยเฉพาะนัดนั้นสำคัญสำคัญเกี่ยวกับเงินเงินทองทองด้วยยิ่งไปกันใหญ่เลยทีเดียวล่ะ หรือว่างานนั้นจะสำคัญต่อคุณมากๆ หากมีการคลาดเคลื่อนนี่มันจะทำให้งานของคุณแย่ไปด้วยนะคะ ฉะนั้น เตรียมแผนสำรองหรือว่ากระตุ้นอีกฝ่ายก่อนวันนัดหมายจะเป็นการดี ไม่เช่นนั้นแล้วคุณจะได้สัมผัสอย่างแน่นอน กับการโดนเทงานโดนเลื่อนนัด ในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีมีน บางอย่างจะทำให้คุณนั้นหัวเสียแล้ว แต่ว่าคุณมีดวงชีพจรลงเท้าค่ะ จะมีการเดินทางบ่อยเพิ่มมากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ และมีดวงที่จะได้พบปะผู้คนมากหน้าหลายตา แต่โดยรวมแล้วก็เกี่ยวกับงานของคุณ คุณมีดวงที่จะได้ทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆ เพิ่มมากขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะคะ และที่สำคัญแน่นอนมีดวงจะได้แก้ไขงานแทนคนอื่นด้วยค่ะพูดง่ายๆก็คือว่าจะโดนผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานในแผนกไหว้วานถี่เลยละในช่วงนี้ งานแก้งานซ่อมเป็นของคู่คุณค่ะ ชาวราศีมีนทั้งที่ไม่ใช่งานของคุณนะคะ งานของเขาเขาทำเสียเขาแก้ไม่ได้ แต่คุณเป็นฝ่ายที่จะต้องเข้าไปซ่อมให้แก้ให้ มันจะเป็นลักษณะนี้จริงๆนะคะ ในช่วงที่ผ่านมา ช่วงนี้คุณก็จะได้สัมผัสอีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะค่ะ ยุ่งทั้งงานตัวเองงานคนอื่นก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือนะคะ ส่วนใครที่ตกงานว่างงานรองานอยู่ล่ะ แน่นอนคุณมีดวงจะได้งานนะคะในช่วงนี้ แต่อาจจะยังไม่ใช่งานประจำหรือว่างานที่คุณชอบนะคะ มีดวงจะได้ทำงานเป็นจ็อบๆค่ะ งานบางจ็อบนี่ก็อาจจะเป็นจ็อบใหม่ๆสำหรับคุณ นั่นก็หมายความว่าอาจจะเป็นงานที่คุณนั้นไม่คุ้นเคยหรือว่าไม่ถนัดด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยๆก็ถือว่าดีนะคะ คุณจะได้มีเงินเข้ามาบ้าง ไม่ใช่ว่างานไม่มีแล้วโอ้โห รายจ่ายเยอะแต่รายรับไม่มี ในช่วงนี้ถึงจะเป็นรายรับมาเป็นระยะระยะก็ขอให้ทนทำไปก่อนนะคะ และใครที่ทำมาค้าขายเดือนมิถุนายนนี้ คุณจะเหนื่อยอย่างแน่นอนนะคะ อย่าขายไปวันๆโดยเด็ดขาดในช่วงนี้คำว่ากำไรให้เก็บเอาไว้ก่อน ให้คุณคิดดีกว่าค่ะว่าทำยังไงคุณจะได้มีเงินเข้ามาในร้านทุกวันนะคะ ให้คุณจัดโปรโมชั่นเรียกลูกค้าใจเย็นไม่ได้นะคะ ในช่วงนี้ใจเย็นไม่ได้เลยค่ะ ไม่เช่นนั้นแล้วคุณจะเครียดอย่างแน่นอนลดแลกแจกแถมได้ให้คุณทำ ทำได้ทำไปเลยนะคะ หรือว่าคุณถนัดโปรโมทแบบไหนให้คุณทำไปเลยค่ะ เหนื่อยจริงๆ ชาวราศีมีนที่ค้าขายบอกได้เลยนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้เหนื่อยมาก การงานของชาวราศีมีนก็ถือว่าเหนื่อยมากด้วยเช่นเดียวกันค่ะในช่วงเดือนนี้ และในช่วงนี้มีดวงที่จะได้รับรู้ความทุกข์ร้อนของใครบางคนนะคะ นั่นก็หมายความว่ามีดวงที่จะมีคนเข้ามาปรับทุกข์หรือว่าขอความช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่างจากคุณนะคะ หากช่วยเหลือใครได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าดีค่ะ ช่วยไปเถอะ แต่ยกเว้นเรื่องของการเงินนะคะ ห้ามให้ใครยืมเงินโดยเด็ดขาด แต่ถ้าคุณอดไม่ได้โอ้สงสารคนนี้เคยช่วยเรามา คนนี้เคยให้เรานะ ให้เขาไปเลยนะคะ ให้เท่าที่คุณช่วยได้ ให้เท่าที่คุณสะดวก แต่ห้ามให้เขายืมค่ะ ไม่เช่นนั้นแล้วมันจะเจ็บใจในภายหน้านะคะ อะไรที่คุณคิดว่าชัวร์อาจจะไม่ชัวร์ในช่วงเดือนนี้เกี่ยวกับการเงินค่ะ มาที่เรื่องการเงินของคุณกันบ้างนะคะ การเงินของชาวราศีมีนในช่วงนี้อยากจะบอกว่าได้มาจ่ายไปค่ะ ข้อความเด้งปุ๊บโอนจ่ายปั๊บทันทีเลยล่ะ ค่าใช้จ่ายสูงนะคะ รายจ่ายส่วนใหญ่หมดไปกับบุคคลภายในครอบครัวค่ะ และมีดวงจะเสียเงินไปกับรถ ใครที่มีรถระมัดระวังให้ดีๆ ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะคะ มีดวงเดินทางไปนั่นมานี่เป็นระยะระยะ อาจจะเกิดจากงานหรือว่าจะไปท่องเที่ยวระยะสั้นๆ ไปกลับประมาณนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายของคุณจะหมดไปกับตรงนี้ด้วยถึงได้บอกมา และให้คุณนั้นระมัดระวังข้าวของภายในบ้านพังเสียหายด้วยนะคะ จะหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็ให้ใช้แบบถนอมมือนิดนึง บางอย่างก็ซ่อมได้ บางอย่างนี่ซ่อมมาตั้งนาน มาพังถาวรในช่วงนี้ มีดวงจะได้ซื้อของใหม่เข้าบ้านนั่นเองนะคะ เช่นสมมุตินะคะ ปั๊มน้ำแอร์พัดลมหม้อหุงข้าวที่ผ่านมาใช้อยู่ดีๆ บางทีนี่มาเจ๊งเอาในช่วงเดือนนี้ก็มีนะคะ คุณจะหมดเงินไปกับเกณฑ์ไปกับสิ่งเหล่านี้สูงมากๆ ได้จ่ายมีตลอดนะคะ แต่ว่าข้อดีก็คือว่า มีดวงที่กู้ยืมสำเร็จค่ะในช่วงนี้ หากใครที่กำลังวิตกกังวลนะคะว่ารายจ่ายเยอะ และมีดวงจะต้องไปขอกู้เพิ่มหรือว่ายืมเพิ่มจะได้ไหม คุณมีดวงจะกู้ยืมสำเร็จนะคะ แต่ว่าจะติดขัดบางสิ่งบางอย่างก่อนนะคะ จะไม่ราบรื่นนัก ขอให้คุณนั้นอย่าได้กังวล อย่าได้ท้อถอยนะคะ เขาขออะไรมาก็ให้เขาไปค่ะ เพราะว่าในช่วงนี้รู้สึกว่าคุณนั้นจะอุปสรรคเยอะนั่นเองนะคะ จะทำอะไรแต่ละอย่างนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แม้แต่บางท่านหากจะเจรจาผ่อนผันหนี้สินในช่วงระยะเวลานี้ก็มีดวงที่จะเจรจาสำเร็จด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อย่าคิดมากและอย่าคิดว่าโอ้เรื่องพวกนี้มันง่ายนิดเดียวไม่ง่ายนะคะ หากดวงไม่มาโชคไม่ช่วย เจรจายังไงเขาก็ไม่ให้ กู้ยังไงต่อให้มีเอกสารเต็มที่เขาก็ไม่อนุมัตินะคะ ในช่วงนี้คุณมีดวงที่จะสำเร็จใน2เรื่องนี้ แต่ว่าก็เล่นเอาคุณปาดเหงื่อเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญค่ะ บางท่านบอกว่าอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง คุณมีโชคนะคะ แต่ว่าไม่มาก ฉะนั้นหากคุณชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเยอะๆ ลดลงบ้างจะเป็นการดีต่อคุณนะคะ อย่าไปฝากความหวังกับเงินเทวดามากเกินไป ในช่วงนี้คุณมีดวงที่จะ มีดวงจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็จริงนะคะไม่ได้มีทุกคนและที่สำคัญไม่ได้มีมาก้อนหนึ่งแล้วรวยนั่งกินนอนกินนะคะฉะนั้นได้ฟังเช่นนี้แล้วก็ ให้คุณนั้นลดลงบ้านนะคะหากใครชอบเสี่ยงเยอะๆแต่อยากจะบอกว่าคุณจะมีเงินมาจับจ่ายใช้สอยนะคะทุกเรื่องแต่ต้องขอบอกตามตรงเลยนะคะว่ากว่าจะได้เงินมาอย่างที่บอกเลยค่ะว่าไม่ง่ายเลยสำหรับคุณในช่วงระยะเวลานี้นะคะ การเงินของคุณนั้นรอดอย่างแน่นอนแต่เป็นการรอดแบบ หืดขึ้นคอนั่นเองนะคะมาที่เรื่องของสุขภาพกันบ้างค่ะในช่วงนี้นะคะชาวราศีมีนหากคุณจะขับขี่ยวดยานพาหนะหรือว่าจะทำอะไรทำงานอะไรที่เป็นการเสี่ยงอันตรายนะคะเช่นทำงานในที่สูงหรือว่าทำงานในที่ที่แบบ ไม่ค่อยจะปลอดภัยนักในช่วงนี้ให้มีสติให้มากๆนะคะอย่ารีบอย่าขับรถเร็วหรืออย่าใจร้อนนั่นเองนะคะมีดวงจะเจ็บตัวจากอุบัติเหตุนะคะเกณฑ์ข้อนี้สูงมากๆด้วยและมีดวงป่วยไข้ไม่สบายปวดหัวตัวร้อนปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะโดยเฉพาะต้นคอไหล่ เกณฑ์ข้อนี้สูงมากๆที่คุณจะได้สัมผัสนะคะส่วนความรักคนโสดจะมีคนเข้ามา ระวังจะเจอคนที่โสดไม่จริงนะคะ ไม่โสดแต่มาหลอกเราว่าโสดให้ระมัดระวังให้มากๆค่ะและคนมีคู่ในช่วงนี้จะพูดจะจาอะไรเรื่องบางเรื่องอย่าขุดคุยนะคะอย่านำเรื่องเก่าๆมาพูดใหม่ค่ะมันจะกลายเป็นชนวนให้ทะเลาะเบาะแว้งกันเกณฑ์ข้อนี้สูงมากๆด้วยเช่นเดียวกันเพราะจะมีดวงทะเลาะกันจากเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วนั่นเองนะคะสำหรับท่านที่เรียนหนังสือคุณจะมีข่าวดีเกี่ยวกับการเรียนและจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมในช่วงระยะเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะเอาใจช่วยนะคะชาวราศีมีนให้ทุกๆเรื่องมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะอย่าได้มีอุปสรรคและปัญหาหากเกิดการติดขัดก็ค่ะขอให้คุณนั้นแก้ไขได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะกับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงกราบขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆสวัสดีค่ะ